สวัสดีค่ะพี่น้อง Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่นะคะ อันนี้ก็บันไดพี่น้อง ทำจากไม้ไผ่เฮ็ดไว้ปีนจั่นมะพร้าวเบิ่งหนอนค่ะ บรรยากาศรอบๆมื้อนี้ฝนตกรินพี่น้อง ก็มาป้วนเปี้ยนอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ ซอยกันพี่น้อง ตอนนี้หญ้าหลายเนาะหน้าฝนหญ้าเยอะ ก็ตัดหญ้าไปนำพี่น้อง อันใดเอาไปให้งัวกินก็เอาไป อันใดงัวบ่กินเราก็เก็บไว้เฮ็ดเป็นปุ๋ยนี่แหละ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย เขียวงามทั่วสวนค่ะพี่น้องช่วงนี้เนาะ นี่ ชมบรรยากาศ พืชผักกับปลูกก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องปีนี้ แดดฮ้อนก็ฮ้อน เวลาฝนตกก็ตก ตกตก แดดแดด อันนี้สวนมักซิดา ฝรั่งกิมจูไร้เมล็ดก็บ่หลายต้นพี่น้องค่ะ ประมาณ 8-9 ต้นนี่แหละค่ะ ส่วนต้นที่สั่งซื้อก็ สงสัยสิได้เอากิ่งตอน ที่ Yaisom ตอนไว้นี่แหละ ไปปลูกทดแทนสิบ่ทาบกิ่งพี่น้องสิบ่เสียบยอดนะ เพราะว่าเรามีกิ่งตอน เขาออกรากแล้วก็สิไปปลูกทดแทนเลย กินไม่อร่อยที่สั่งซื้อนะพี่น้อง ไส้แดงไส้ขาว สั่งซื้อต้นกล้าเนาะกินกับบ่แซ่บอาจสิกลายพันธุ์ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็มาเลาะเบิ่ง หน่วยเขากำลังตึงพี่น้อง แต่ก็รสหวานก็บ่ปานใดค่ะ ถ้าเราอยากให้รสหวาน อีหลีก็ต้องใส่ปุ๋ยนักท้าย สูตรเยอะ สูตรหลายนักท้ายนะเนาะ 13 13 21 หรือ 00 60 แบบนี้ แต่อันนี้ Yaisom ผัดใส่ขี้งัวกับ เกลือพะนะ โอ้ย ปุ๋ยก็ โหยอยู่ ช่วงโหยก็เล็กน้อยแบบนี้ อันนี้เชอรี่หวานพี่น้อง เชอรี่หวานกำลังงามของบ้านไร่วังพยอม ส่งมาให้ ก็สวยงามพี่น้อง นี่ ยังบ่ติดดอกอยู่ ต้นเขาก็เป็นแบบนี้ Yaisom ก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ ยังบ่เคยปลูกนี่แหละ อันนี้ก็ ส่วนอันนี้ก็ พีนัทบัตเตอร์พี่น้อง ติดดอกอีกรอบที่สอง รอบแรกอะบ่ติดหน่วยค่ะ อันนี้ก็สงสัยเพราะว่าต้นเขาน้อยนะ ติดดอกหลายเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ติดดอกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าสงสัยบ่ติดลูกอีกแล้วแหละเนาะ เพราะว่าต้นเขาน้อยค่ะพี่น้อง ก็ฝากกำลังใจให้เด้อค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ เกษตรบ้านๆนี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ